ยาย
ฮะ
เจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อหมาตั๊ว หมา หมา
โอ้ย ยายหมาจังได๋มาคือลิงแท้
จังได๋จะกล้าวะ
คือก็คือโพด เขาว่ามันอยู่ฝายาหม่องเว้ย
มึงบ่มีลูกท้อจะให้มาถือได้เป็นหยัง จังสิคือตั๊ว
เออ เป็นหยังคือคือแท้ เป็นหยังคือคือแท้
บ่คือจังใด หมาเซิงลิง มันเลยเป็นลูกซ้อนลูกเคิ่งซะแล้ว
โอ้ แล้วเป็นลูกซ้อนลูกเคิ่ง
แม่นแล้ว
โอ้ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าก็เป็นตาฮักอยู่ตั๊วละเนาะ
ก็ได้ยินคนว่าหลายอยู่ละว่าเป็นตาฮักกันโด
โอ้ย ข่อยก็อยากฮักนำอยู่ คันเป็นจังเสีย
ฮักเด้อเด้อ ฮักข่อยเด้อเด้อ
โอ้ย คันเป็นตาฮักปานนี้ก็ให้หยอกแล้วเป็นหยัง
เอามาว่าได้ล่ะ คันมันเป็นตาม่วนก็หยอกกันตั๊วละ ส่วนหมู่มาหยอกหลายๆ เด้อ
โอ้ย